สวัสดีค่ะเฟิร์นเพชรยนต์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยนะคะ 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็มากับเจ้าคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.8e นะคะ เป็นรถปี 2016 นะคะกรอบราคา 459,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มคันนี้ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ในส่วนของโฉมหน้านะคะ จะเป็นโฉมหน้าของปี 2014 นะคะ จะได้กระจังหน้าแบบโครเมียม 3 ชั้นแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ จะได้ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ ในส่วนของคันจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำแท้เลย สเปคเดิมจากโรงงานไม่เคยผ่านการเปลี่ยนสีมาอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้นะคะจะได้ล้อแม็กอลลอยนะคะ สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมยางปีใหม่ๆทั้ง 4 เส้นเลย ไฟเลี้ยวของรุ่นนี้นะคะ จะติดมาให้กับตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยแถบโครเมียมทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาชมในส่วนของท้ายรถคันนี้ดีกว่าค่ะ ในส่วนของท้ายรถคันนี้นะคะ จะได้ไฟท้ายแบบ LED นะคะ ด้านบนมีการแต่งคิ้วโครเมียมมาให้สวยๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะมีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้อีกด้วยค่ะ ด้านบนนะคะจะมีไฟเบรกให้ดวงที่ 3 นะคะ มาพร้อมชุดตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ ชมรอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาชมในส่วนของภายในรถกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้จะมีออปชันด้านในภายในเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากตัวแผงประตูก่อนเลยนะคะ อัลติสคันนี้นะคะจะได้ภายในแบบสี two-tone นะคะ มือจับประตูนะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้มีระบบ central lock นะคะ เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คันนี้นะคะจะได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีการปรับโหมดได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนช่องวิทยุ FM ได้นะคะ พวงมาลัยจะมีแอร์แบ็กให้นะคะ 1 คู่ 2 ใบทั้งคนขับและคนนั่งข้างคนขับค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของชุดคอนโซลเครื่องเสียงนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นสีดำ piano black แบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ เครื่องเล่นเสียงสามารถฟังวิทยุ FM AM นะคะ เสียบสาย AUX USB ได้นะคะ ตรงนี้เลย มีช่องเล็กๆนะคะ แล้วก็แอร์นะคะจะเป็นอนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุนนะคะ ด้านล่างนะคะ มีช่องเสียบไฟ 52 โวลต์นะคะ และคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้จะได้เบาะหนังแท้สเปคโรงงานเลยนะคะ สีเบจสวยๆแบบนี้เลย สภาพเบาะนะคะ คุณลูกค้าขาดูเลย ใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยย่น ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ ถือว่าเจ้าของคนเก่าดูแลดีมากเลยค่ะ เราไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ภายในนะคะ มีพื้นที่เหนือหัวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีพื้นที่นะคะสำหรับไว้ยืดขานะคะค่อนข้างเยอะเลย คันนี้นะคะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ เราชมภายนอกแล้วนะคะ ภายในแล้วเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ช่องเก็บสัมภาระเราสามารถกดได้จากรีโมทนะคะ กดค้างไว้เลยนะคะประตูก็จะดีดขึ้นมานะคะ คันนี้นะคะมีพื้นที่นะคะ เก็บของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้นะคะยังมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ ยางอะไหล่เบิกใหม่นะคะ มาพร้อมชุดเครื่องมือและแม่แรงให้ครบเลยค่ะ ในส่วนของเพชรยนต์นะคะ จะรับประกันรถโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ ว่ารถจะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมอยู่ในรูปทรงปกตินะคะ จุดน็อตจะต้องไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเรารับประกันนะคะ ชมภายนอกแล้วนะคะ ด้านหลังแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มีขนาดเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ เป็นเครื่อง Duo VVTi แล้วนะคะ ภายในห้องเครื่องก็สะอาดแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ และที่บริษัทเพชรยนต์จะรับประกันรถโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ คันหน้านะคะอยู่ในรูปทรงปกติเลยนะคะ รูกลมเมคอาร์ตนะคะ รอยเมคสีนะคะ บาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ จุดน็อตคุณลูกค้าจ๋าดูเลย จุดน็อตทุกจุดจะต้องไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ป้ายเตือนนะคะ และมาตรฐานมอก.นะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Toyota Altis สีดำคันนี้นะคะ ให้ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับบริษัทเพชรยนต์ตอนนี้นะคะ มีโปรนะคะ ช่วยผ่อนด้วยนะคะ คือช่วยลูกค้าผ่อนนะคะ ยาวถึง 6 เดือนเลยนะคะ คุณลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และที่บริษัทเพชรยนต์ตอนนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ลูกค้าอาจจะไม่ได้สะดวกสักเท่าไหร่นะคะ ของเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไปหาถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามารับรถเองนะคะ เราก็มีบริการนะคะรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยแล้วนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ